แล้วเนี่ยโอ้โห
เร็วๆนานๆเสี่ยโบ๊ทจะขอถ่ายรูปสักที
ขอถ่ายรูปนักมวยวันนี้
เอาละครับเสี่ยโบ๊ทขอถ่ายรูป
ชอบสไตล์นี้เขาชอบ
เสี่ยโบ๊ทเป็นไงบ้างวันนี้ เดี๋ยวนะ
ถ่ายก่อน สัมภาษณ์เสี่ยโบ๊ทหน่อยเสี่ยโบ๊ทครับ
เสี่ยโบ๊ทเป็นไงบ้างครับวันนี้
ครับ
พี่ถามเลยครับ
เจริญเงินเป็นไงบ้างวันนี้
ต่อยน่ารัก คือเขาไม่ใช่มวยเก่งแต่ว่าเขามีความพยายามนะครับคือถามว่าชกเสร็จเนี่ยผมก็ดูคู่ขี้นะจะชูน้ำเงินชูแดงได้ทั้งสองข้างเลยแต่
ครับ
กรรมการจะมองเห็นว่าเขาเป็นตัวเปิดเกมตลอด5ยกนะครับแล้วก็วิธีการชกของเขาเนี่ย มันคือซุปเปอร์สตาร์ในอนาคตอ่ะ แพ้ชนะผมเชื่อว่าแฟนคลับเขาเยอะนะครับต้องชื่นชมน้องแล้วก็ เห็นแบบนี้แล้วดีใจเนี่ยนะคนจัดมวย
ครับผม
นะครับความพยายามเรียกว่าเกิน 100% ครับ
ปกติเคยขอถ่ายรูปกับนักมวยง่ายไหมเสี่ยโบ๊ท
ปกติไม่เคยขอถ่ายรูปใครเลยผมไม่ค่อยลงมาถ่ายรูปกับใครนะปกติแต่ว่าทนไม่ไหวเพราะว่าเจริญเงินมันต่อยน่ารักจริงๆอ่ะอยากถ่ายรูปกับน้องให้มันมีกำลังใจครับผมครับ
ครับผม ครับผม เอาเจริญเงินเอาบอกอะไรหน่อยบอก ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทยังไง
ขอบคุณเสี่ยโบ๊ทครับที่ให้โอกาสผมครับผม ไฟต์ต่อๆไปก็จะทำให้เต็มที่ครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับเนี่ยวันนี้
50,000ครับผม
50,000หมดยกสุดท้ายมั่นใจไหมเนี่ย
ก็มั่นใจครับ
มั่นใจเราทำไมถึงมั่นใจชนะเพราะอะไรยังไง
ขยันแข็งแรงครับผม
อ๋อขยันใช่ไหมโอ้
ขึ้นเครื่องครับ
เครื่องอะกลับที่ไหนฮะกลับที่ไหน
อะไรนะครับ
กลับไหนกลับไหน
เชียงใหม่ครับผม
เชียงใหม่ดอยอะไร
ดอยสุเทพครับ
โอ้ อยู่ดอยสุเทพเอาละครับเอาฝากพี่น้องชาวดอยสุเทพหน่อยวันนี้
พูดภาษากะเหรี่ยงเลย
ทำสำเร็จแล้ว พูดภาษากะเหรี่ยงได้ไหม
พูดภาษากะเหรี่ยงได้ไหม
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เอาพูดภาษาเหนือได้ไหม
เอาพูดภาษาเราอะนะ
เอาเป็นคนอาคา
อาขาพูดภาษาอาขาเลย
เอาพูดอาคาหน่อย เอาภาษาไทย
ภาษาไทยเอาพูดอะไรก็พูดออกมา
ขอบคุณแฟนมวยที่เป็นกำลังใจ
ขอบคุณเลย
ขอบคุณแฟนมวยแล้วก็แฟนคลับ ทุกคนครับผม จะทำให้เต็มที่วันนี้ครับไฟหน้าครับผม
แล้วครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับยินดีด้วยยินดีด้วย
รอเชียร์เป็นกำลังใจได้ครับผม
นี่ครับโอ้ดี
นี่นะครับเสี่ยโบ๊ทนะครับไม่เคยขอรูปไม่เคยขอถ่ายรูปกับทั้งเมืองนะครับวันนี้มาขอถ่ายรูปกับเจริญเงินครับติดตามครับผลงานของน้องครับยินดีกับผู้ชนะเป็นกำลังใจกับผู้แพ้ครับ
เสี่ยโบ๊ทมาขอถ่ายรูปเลย